หิว โชคดีที่ซื้อไว้ ถั่วแระญี่ปุ่น <laughs> กินข้าวไม่มาก แล้วก็เลยหิว นี่อีกค่ะ เฉาก๊วย 20 บาท แล้วถั่วนี่จะเท่าไหร่ไม่รู้นะ 40 บาทหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะ ก็ซื้อติดตู้ไว้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน้องเขยกลับจากสิงห์บุรีก็จะย้ายพวกเครื่องซักผ้าพวกตู้เย็นมาแล้วค่ะ ที่จริงอยากได้ใหม่หมด ลูกเขาไม่ค่อยบ้าบินเหมือนแม่ แม่อยากได้อะไรซื้อหมด เพราะเงินแม่เป็นเงินใช้ เงินคนแก่ ไม่ใช่เงินเก็บ <laughs> ลูกโมโห หัวฟาดหัวเหวี่ยง <laughs> โอเคค่ะ หิวค่ะ <laughs> ขนมจีนก็มีแต่ไม่กล้ากินของหนัก ดึกแล้ว ค่ำคืนแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ